สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ หลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะ ที่สอนไปมันมีอยู่สอง time frame ก็คือ อาร์ เอ ยี่สิบ กับ อาร์ เอ แปด แล้วมัน เอ๊ะ แล้วถ้า อาร์ เอ แปด มันชน Red Zone แล้ว อ่า Green Zone แล้วทำยังไง ก็สามารถเข้าใน อาร์ เอ แปด ได้นะครับ หรือว่า ถ้าจะให้ดีที่สุดเลยก็คือรอ อาร์ เอ ยี่สิบ อยู่ใน Green Zone Red Zone ด้วย ก็คือจะเป็น Strong Buy Strong Sell เลย ถ้า อาร์ เอ ยี่สิบ อยู่ใน Green Zone Red Zone ด้วยนะครับ แต่เราจะใช้อันใดอันหนึ่งก็ได้ แต่สำหรับ อาร์ เอ ยี่สิบ เนี่ย มันเป็น time frame ที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น time frame ที่ใหญ่กว่าจะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ มากกว่าก็คือความแน่นอนสูงกว่าอยู่แล้ว แต่ อาร์ เอ แปด วิ่งเร็วกว่าทำกำไรได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้น Red Zone ครับอ่า Red Zone Green Zone เนี่ย คุณดูในสอง time frame นี้ time frame ไหนถึง Green Zone Red Zone ก่อนก็สามารถใช้ใช้เลือกเลือกเปิดออเดอร์ใน time frame นั้นได้เลยนะครับผม แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆ หรือ strong buy strong sell จริงๆ ก็คือใน อาร์ เอ ยี่สิบ นะครับ อาร์ เอ ยี่สิบ อาจจะใส่ล็อตเยอะขึ้นหรือ ที พี ไกลขึ้นได้ ถ้ามันถ้า อาร์ เอ ยี่สิบ กับ อาร์ เอ แปด มัน อาร์ เอ ยี่สิบ กับ อาร์ เอ แปด เนี่ยอยู่ใน Green Zone มันก็คือ อาร์ เอ ยี่สิบ ก็ Green Zone อาร์ เอ แปด ก็ Green Zone แบบเนี้ยก็คือ Strong Buy หรือ อาร์ เอ ยี่สิบ ก็ Red Zone อาร์ เอ แปด ก็ Red Zone แบบนี้ก็เป็น Strong Sell ได้ก็คือ อาจจะใส่ล็อตเยอะขึ้นหรือว่าเก็บ ที พี ได้ไกลขึ้นนะครับผม แต่ถ้า ดู สอง อันนี้ใน อาร์ เอ ยี่สิบ มัน Green Zone หรือยัง ถ้ายังไม่ Green Zone ไม่เป็นไรดูใน ไอ แปด ถ้า ไอ แปด Green Zone แล้วก็เข้าใน อาร์ เอ แปด ได้ หรือใน อาร์ เอ แปด มันยังไม่ Red Zone ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปมาดูใน ไอ ยี่สิบ ไอ ยี่สิบ อาจจะ Red Zone แล้วก็มาเข้าออเดอร์ใน อาร์ เอ ยี่สิบ นะครับผม อาร์ เอ ยี่สิบ จะวิ่งช้ากว่านิดนิดนึงนะครับผม อาร์ เอ แปด จะวิ่งเร็วกว่า ฉะนั้น ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าเป็นวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงใน อาร์ เอ แปด เนี่ย จะเยอะกว่าใน ไอ เอ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่แต่ไม่ไม่ไม่ถือว่าต่างกันมากแต่แต่ ไอ ยี่สิบ เพราะมันเป็น time frame ที่ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นความแม่นยำมันสูงกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับผม เมื่อวานสอนเรื่องล็อตเรื่องอข้อควรระวังแล้วก็เรื่อง sideway ไป ล็อตเนี่ยคืออะไรใช่ไหมล็อตก็เหมือนกับ bet bet ก็คือ อ่าล็อตเยอะก็คือกำไรเยอะถ้าเสียก็เสียเยอะนะครับผมดังนั้นดูล็อต ควบคุมจำนวนล็อตดูดีๆตามที่สอนไว้เลยทำตามคำที่แนะนำเอาไว้นะครับผม ล็อตก็เหมือนกับ bet นะครับผมครับ bet สูงขึ้นหรือว่าล็อตสูงขึ้นก็สามารถที่จะกินกำไรได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นแนะนำล็อตใหญ่ ล็อตที่จะเปิดได้เยอะขึ้นเนี่ยแนะนำใน อาร์ เอ ยี่สิบ หรือว่าใน เวลาที่ใน อาร์ เอ ยี่สิบ กับ อาร์ เอ แปด มันเป็น Green Zone เหมือนกันเป็น Red Zone เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเป็นเฉพาะใน อาร์ เอ แปด เข้า Green Zone เข้า Red Zone เนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบห้า pip เนี่ย อาจจะยังไม่ต้องเพิ่มล็อตเยอะนะครับเพราะใน อาร์ เอ แปด มันมีความเสี่ยงที่สูงกว่า อาร์ เอ ยี่สิบ แต่ถ้าเป็นใน อาร์ เอ ยี่สิบ อยู่ใน Green Zone Red Zone แล้วเข้าออเดอร์ แบบนั้นได้เลยหรือใน อาร์ เอ ยี่สิบ อยู่ใน Green Zone Red Zone แล้วคุณจะมาเข้าในออเดอร์ใน อาร์ เอ แปด ก็ได้เพื่อที่ทำกำไรได้เร็วกว่าทำกำไรได้เร็วเร็วขึ้นนะครับผม ก็ตามนี้เนาะ ไม่มีอะไร อย่างตอนนี้เป็น sideway เพราะนั้นปล่อยไปก่อน รอให้มันฉีกไปทางใดทางหนึ่ง ลงมาค่อย buy หรือว่าขึ้นไปค่อย sell เข้าใจง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไร ก็ตามนี้เลยนะ ที่สำคัญจะเปิดล็อตเยอะ หรือว่า จะเปิดล็อตเยอะล็อตน้อยต้องดู margin level เป็นหลักนะครับผมมุมขวาด้านบน margin level เนาะ ต้องจิ้มดูนะครับว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไหม เจ็ดสิบนะครับ ดูใน อาร์ เอ แปด สิว่า เอ๊ะ เป็นไปได้ไหม จะเปิดเป็นตัวอย่างให้ดูอีกแล้วนะครับผม ก็จะ แบบนี้นะครับ margin level มุมขวาด้านบน อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ล็อตเนาะ ถ้าคุณเปิดที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ล็อตได้แล้ว margin level มันไม่ได้ต่ำกว่า สี่พัน ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ก็เปิดได้ สองสาม ไม้ สี่ไม้ ก็จนกว่ามันจะ margin level มันจะ reach หรือว่าจะถึง ห้าพัน สี่พันเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ต้องเปิดเพิ่ม ถ้ามันเริ่มต่ำกว่า สี่พัน สามพันเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องเปิดเพิ่มนะครับผม ก็แค่นั้นเองนะครับ อ่า เป็น sideway แล้วนะครับใน ไอ ยี่สิบ ของ จี บี พี ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี ไอ แปด เปิดได้ไหมมันต่ำกว่า high เดิมลงมานี่คือไม่ไม่น่าเข้าแล้วนะครับ ไม่น่า sell แล้วนะครับ เพราะว่า high เดิมอยู่นี่นะครับ ถ้าจะ sell มันต้องทะลุอยู่สูงกว่า high เดิมนะครับผม โอ้ใกล้เกินไปด้วยไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ sell เมื่อคืนคือได้แล้วหวานหมูเลยนะครับ เมื่อคืนเท่าไหร่เลย เนี่ยครับ จากเมื่อคืนนะครับผม ประมาณ สี่สิบ กว่า pip ห้าสิบ pip ไฟส้มเนาะมันจะลบสี่เพราะฉะนั้นเราต้องถอยมาหน่อยหนึ่งเนี่ยได้อยู่เมื่อคืนประมาณเนี้ยห้าสิบ pip สี่สิบห้าสิบ pip ไปอยู่ใน red zone แต่ก็ถือยังว่ายังไม่ถือว่าโอเคมาก จะดีจะดีกว่านี้ถ้า สูงขึ้นไปอีกหน่อยก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบห้า pip เนี่ยหวานหมูเลยใน ไอ เอ แปด นะครับผม แต่ก็ถือว่าทำทำกันยังทำกำไรได้นะครับ พอเปิดออเดอร์ไปแล้วก็ปล่อยมันวิ่งไปไม่เป็นไรนะครับผม ก็ไม่เป็นไรเท่านี้ที่สอนวันนี้นะครับผมก็คือ อาร์ เอ แปด ไอ ยี่สิบ Red Zone Green Zone พิจารณาดูอะไรยังไงนะครับผมก็ตามที่สอนวันนี้ แล้วก็ดูจำนวนล็อตดีๆนะครับผม อย่าให้ล็อตเยอะเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าล็อตเยอะเกินไปเนี่ยเวลาติดลบมันก็ลากเร็วเลยล้างพอร์ตได้เร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นคำนวณล็อตดีๆ ผมอธิบายสอนไว้หลายรอบเรื่องล็อตอืมอาจจะต้องไปศึกษาดูคลิปใน YouTube เพิ่มเติมนะครับผม ถ้าทุน ห้าสิบ เหรียญถึง ห้าร้อย เนี่ย แนะนำเทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต ศูนย์จุดศูนย์สอง ล็อต และ ศูนย์จุดศูนย์สาม ล็อต อย่าเกิน อย่าเกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม ล็อต นะครับผม ถ้า ทุนอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญ สองร้อย เหรียญ สามร้อย เหรียญ สี่ร้อย เหรียญ ห้าร้อย เหรียญเนี่ย อย่าเทรดเกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม ล็อต นะครับผม ถ้า ห้าร้อย เหรียญถึง หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับผม ทุนอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญถึง หนึ่งพัน ขึ้นไป ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน เนี่ย เทรดได้ขึ้นมาได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์แปด หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตได้ประมาณนี้ แต่ถ้า หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ย ถึงจะ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตได้นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตได้ นะครับ แต่อย่าให้เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน อย่าให้เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต นะครับผม แล้วก็ถ้าทุน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ขึ้นไป คือ balance แล้ว ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ขึ้นไปเนี่ย ถึงจะเทรดสูงกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตได้ไปจนจนถึง หนึ่ง หนึ่ง ล็อตเลย เต็มๆก็คือ หนึ่ง ล็อต maximum ของเราคือ หนึ่ง ล็อต จะไม่แนะนำให้เทรดเกิน หนึ่ง ล็อตนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยมันจะเทรดเทรดทำกำไรได้แบบ ยาก เพราะมันจะขาดทุนได้เร็วนะครับผม ดังนั้นตามนี้เลยเนาะ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปที่ที่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ